ฉันสาบาน
โทรมาหาพ่อมึงเหรอ
เออ มันต้องอย่างนี้สิ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว มันคือใคร
อ๋อ คนเนี้ยนะ
เสือกไอ้
มันต้องอย่างนี้สิ ถึงจะน่า
Here.
เราเลิกกันเถอะ
พ่อมึงตาย
นี่จะโทรมาทำไมอีก
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กันบ้างฮัลโหลกูนี่กูโดน
คุณเป็นใครอ่ะ
หวัดดีทุกคน ฉันชื่อยุนการัม
มันไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณอย่ามาเสือกเลยดีกว่า
เสือกเหี้ยอะไรมึง กูมารอเพื่อนกูเนี่ย
ความรักของผมมันยิ่งใหญ่ ผมตัดขาดจากเขาไม่ได้หรอกครับ
หรือว่าคุณจะเป็น
เป็นไร
มึงเป็นไซโคแพทเหมือนกูเลย
เฮ้ย ผมไม่ได้บ้านะ เฮ้ย อย่ามาจับผม
ไม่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 
Yo, what's up, man? Hey, yo, what's up, bro? Hi, bro. It's what you right here, bro. Come on, man. Who are you? What's your name? What's your name? No, I know you. I see you in the YouTube. You are Kangkok boy, man. Are you Kangkok, man? Come on, man. Fuck yeah. Fuck yeah. Nice to meet you. Hey, I FC you. I FC you. Kangkok, right? You are Kangkok, huh? Kangkok Fetos? Do you? Are you Kangkok? Yeah. Kangkok, huh? <clears throat> Okay. ติดตามอยู่ I follow you, okay? I follow you. Do you know me? Do you know me? But no.
เป็นไง น่ากินไหมจ๊ะ
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ย